สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องเล่าเขาและคุณนะคะ ซึ่งใน อี พี นี้เนาะก็ยังไม่รู้ว่าวันนี้เราจะมาเล่าถึงสถานะความสัมพันธ์ของความรักในรูปแบบไหน เป็นของคนโสด คนคุยไม่ชัดเจน หรือว่าเป็นของคนมีคู่นะคะ แต่ใดๆแล้วนะคะ ต้องขอบพระคุณก่อนล่วงหน้าเลยนะ สำหรับคนที่เข้ามาแล้วกด subscribe กดถูกใจให้ แถมยังส่ง Super Thanks ให้อีกนะน่ารักมากนะคะ น่ารักมากๆ ก็ขอให้สิ่งที่ดีๆ หรือพลังงานด้านดีที่คุณส่งมาให้โบนะคะ ที่ทำให้ใจฟู ทำให้คุณใจฟู เช่นเดียวกัน แล้วฟูแบบฟูฟูเลยเนาะ <laughs> ก็ขอให้ทุกๆคนที่อืมเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ที่มีบุญสัมพันธ์ร่วมกัน มีความสุขทุกๆคนนะคะ นะ โอ้โห พลังงานดีขนาดนี้นะ เปิดมาดีขนาดนี้ โบเชื่อว่าในคลิปนี้ต้องเป็นอะไรที่ดีๆแน่ๆเลยนะ ก่อนอื่นเลยเช็คนิดนึงนะคะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่อยู่ในสถานะและความสัมพันธ์ในลักษณะไหนนะคะ ก็ไม่เอาไปอินไม่เอาไปนอยกันนะ ก็มันมันเป็นในส่วนของ random เนาะ ข้อความด่วนถึงคุณนะคะ ยังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องราวของใคร แล้วก็ไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ นะ ไม่รู้จะเล่าเรื่องราวของใครแล้ววันนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นคือใครที่จะมาบอกคุณไปฟังกันเอาเอง โอเคนะคะ ว่าเป็นเรื่องของคุณไหมเนาะ อ่ะ ไหนขอดูนิดนึงนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณคือ คุณ อยู่ในสถานะไหน เออ นะ คุณอยู่ในสถานะไหน เดี๋ยวโบขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะ คุณอยู่ในสถานะไหน หนึ่งไม้เท้า โสดโสดนะ โสดต้องมาแล้วแหละหนึ่ง โสด แล้วก็เหมือนเพิ่งเลิกกับคนเก่าๆมาด้วยนะ เหมือนเพิ่งเลิกกับคนเก่าๆมาด้วย โสดด้วย เพิ่งเลิกกับคนเก่ามาด้วย และที่สำคัญเลย อืม เออ ไพ่มันบอกถึงคนโสดคนคุยนะ โสดคุยไม่ชัดเจนนะ ไม่ใช่คนมีคู่แน่นอนนะ คลิปคลิปนี้ไม่ใช่คนมีคู่ คลิปคลิปนี้ไม่ใช่คนที่เป็นคนคู่คู่ที่แบบมีประเด็นอะไรอย่างเงี้ยกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนมีคู่ เป็นคนโสด คนคุยนะคะ ชัดเจนหรือเปล่า ก็ไม่น่าจะชัดเจนนะ ยังไม่น่าจะชัดเจนนะ แต่หลักๆแล้วน่าจะไปทางคนโสด energy คนโสด คนแอบรักแอบชอบอะไรประมาณนี้ซะมากกว่าเนาะ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าคุณคือใครนะคะ คุณคือใคร ขออนุญาตใช้ไพ่สำรับสีชมพูในวันนี้นะคะ อ่ะ จริงๆแล้วไพ่ก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าโบเปิดแค่สองสำรับนี้เพราะว่า มันกรีดง่ายอ่ะ มันชินมืออ่ะ <laughs> มันชินมืออ่ะ มันกรีดง่ายอ่ะ เออ นะ อ่ะ ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าคุณคือใคร มาฟังคำใบ้ความเป็นตัวคุณกันดีกว่านะคะ ว่าคุณคือใครนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ คอมเมนต์รูปหัวใจสองดวงกันไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจคลิปกันไว้ด้วยนะคะ คุณคือใคร คุณอาจจะเกิดในราศีกรกฎค่ะ พฤษภกันมังกรนะ ไหนเหรียญมาที่คุณเลยไหนเหรียญมาที่คุณเลยนะ ไม่ action อะไรใดๆทั้งสิ้นนะ โอ้ยอ่ะ โอเค โอเคนะมีพลังงานของคนที่เกิดราศีมิถุนตุลกุมมิถุนตุลกุมนะมิถุนตุลกุมพลังงานธาตุไฟมีไหมมีแต่น่าจะเป็นราศีเมษมากกว่านะคะ เอ่อโบยเห็นถึงคนที่เกิดในราศีกรกฎค่ะพฤษภกันมังกรราศีเมษมิถุนตุลและกุมนะคะตัวเลขในชีวิตของคุณอาจจะติดเลขหนึ่งเลขห้าเลขสี่เยอะๆนะคะเช่นเกิดวันที่หนึ่งวันที่ห้าวันที่สี่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะคะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่นะคะสามสิบเอ็ดประมาณนี้นะตัวเลขในชีวิตของคุณจะติดประมาณนี้นะ ทีเนี้ยพอเป็นตัวคุณโบมองว่าคุณเป็นคนที่ ตอนนี้นะณตอนนี้นะคุณเป็นคนชอบเดินทางค่ะนะยานพาหนะของคุณอาจจะเป็นคันสีดำเออ คันสีดำคันสี เอ่อสีขาวนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เลยความเป็นตัวคุณที่ที่ชัดๆเลยนะมองว่าคุณ คุณกำลัง รอคอยโอกาสที่ดีๆบางอย่างอยู่แต่ยังไม่ take action อะไรแค่อยู่ในโหมดของการรอคอยหรืออาจจะหมายความว่าหยุด หยุดนิ่งมีสติ นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินก็ได้นะบางคนอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้ใช้เงินเยอะเกินไปแล้วช่วงนี้นิ่งก่อนเงียบก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะอย่าเพิ่งแบบจ่ายอะไรที่มันไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะโดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางนะหรือบางผู้บางคนอาจจะเพิ่งเพิ่งหมดเงินไปกับการดูแลรถลาหรือเพิ่งหมดไปกับการเดินทางอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะทีนี้โบเห็นถึงคนที่ คุณน่าจะ ช่วงนี้โบมองว่าคุณน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของการนอนหลับ รู้สึกว่านอนไม่อิ่มพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็อยากนอนอะเป็นทรงแบบคนแบบอยากนอนนอนไม่เต็มเต็มที่ไม่เต็มอิ่มแล้วรู้สึกร่างกายมันอ่อนเพลียอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะนะอันนี้คือความเป็นตัวคุณแล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่ อืม คุณอาจจะเป็นคนที่กำลังที่จะ คิดนะคะคิดที่จะ take action อะไรบางอย่างแต่ยังไม่ทำ take action อะไรบางอย่างในที่นี้โบมองว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ด้วยแหละ ความสัมพันธ์หรือว่าความต้องการส่วนตัว ความต้องการส่วนตัวอยากเอาชนะอืมอยากเอาชนะ อยากแบบอยากได้มาครอบครองอยากเอาชนะอยากได้มาครอบครองอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะแต่เหมือนแบบนิ่งอยู่วางแผนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะทีนี้ไหนดูหน่อยว่า ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ กับคนที่จะมาส่งข้อความด่วนถึงคุณเนี่ย คุณคิดกับเขายังไง นะ ขอดูความคิดคุณหน่อย คุณคิดกับเขายังไง อืม พร้อมชนจ้ะ พร้อมพุ่งค่ะ พร้อมพุ่ง พร้อมชน โอ้ย เหรียญนี้ไง เจอแล้ว เหรียญนี้ไง <laughs> เหรียญนี้ไง นี่อีก เออ เอาสิ เอากับเขาสิ คุณ คุณรู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นโอกาสที่ดีแล้วอะ ความ ความ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานะ เฮ้ย เหมือนเขามาแบบช่วงจังหวะที่แบบถูกที่ถูกเวลามากเลย มันเป็นโอกาสที่ดีช่วงเนี้ยความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ที่คุณมองไปที่เขาหรือคุณรู้สึกกับเขา มองว่าคุณอยากไปเจอเขา คุณอยาก คุณอยากให้ของขวัญเขาจังเลย คุณอยากแบบ อยากมีอะไรที่พิเศษให้เขา หรือว่าอาจจะหมายความว่าคุณ คุณกำลังรอรับอะไรที่ดีๆจากเขาอยู่ เพราะว่าคุณ คุณรู้สึกว่าเขาคือความโชคดีในชีวิต แล้วก็เข้ามาในจังหวะที่ ที่ดีอ่ะ เออ เข้ามาในจังหวะที่ถูกต้อง ที่ ที่ ที่ใช่เลยอะไรเงี้ย แล้วตัวคุณเองมองว่าคุณจริงจังกับเขาด้วยนะ คุณจริงจังกับเขาด้วยนะ บางผู้บางคนอาจจะอยู่ไกลกันก็จริง แต่ว่า คืออยาก อยาก อยากมาทำอะไรบางอย่างให้กัน อยากแบบ อยากเอาของขวัญไปให้ อยากแบบ คือแบบอยากมีอะไรแทนใจ คือรู้สึกดีต่อกัน แล้วแบบอยากมีอะไรแทนใจ อยากจะให้ของขวัญ อยากจะแบบไปหา อยากจะไปเซอร์ไพรส์ หรืออยากจะอะไรใดๆก็ตามอ่ะ เพราะว่ามันมีความรู้สึกดีอ่ะ เออ มันรู้สึกดีให้กับเขา แล้วก็รู้สึกว่ามีเขาแล้วมันมีความสุขอ่ะ เหมือนเขาเป็นของขวัญนะ นะ อยากจริงจังกับเขาแหละ เออ นะ ดูเหมือนคุณอาจจะอยากจริงจังกับเขา คุณอาจจะเกิดในราศีพฤษภกันมังกรแบบหนักๆเลยนะ ไปที่พฤษภนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูพลังงานของเขากันดีกว่าค่ะ เขาคนนั้นคือใครคะ เขาคนนั้นคือใครที่จะมาส่งข้อความด่วนถึงคุณคะ เขาคนนั้นคือใคร เขาคนนั้นคือคนที่เกิดในราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ โดนกล้องอีกละทุกคนขออภัยนะคะ โอเคนะไปที่มิถุนเลยนะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เมษสิงห์ธนูมิถุนตุลกุมมีนกรกฎพิจิกนะคะ นะ เอ ถ้าถามว่าคนคนนี้คือใคร คนคนนี้คือคนที่เขามีเสน่ห์มากๆ ต่อคุณเนี่ยเขาเขาก็เป็นคนที่ดึงดูดคุณมากๆนะคะ แล้วก็คนคนนี้อะจริงๆแล้วอะ ตัวเขาเหมือนเขามี มีความสัมพันธ์หนึ่งที่อยู่ข้างหลังเขา ไม่รู้แหละจะจบกันหรือยัง แต่ว่าโบเห็นถึงพลังงานของคนที่เป็นทางรักทางเลือกอะ มี มีตัวเลือกอะ เออ มีทั้งคนที่ตัวเองรัก แล้วก็มีทั้งคนที่ตัวเองชอบ ยังเสียดายความสัมพันธ์เก่าๆอยู่นะคะ ยังอยากกลับไปทำงานในความสัมพันธ์เก่าๆอยู่ ยังละล้าละลังอยู่ ยังแบบ ยังมีอะไรบางอย่างที่ยังจะต้องสะสางอยู่ อันนี้คือความเป็นตัวเขานะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบคนง่ายนะ เป็นคนที่ชอบคนง่าย แต่ถ้าชอบใครหรือรักใครแล้วอะคือแบบรักจริงอะมันรักจริงอะมันจริงจังอะมันอยากจริงจังด้วยอะเออมันอยากจริงจังด้วยมันอยากให้ใจอยากจริงจังด้วยอะค่ะนะก็ประมาณนี้อันนี้คือความเป็นตัวเขาทีนี้ไหนขอดูความรู้สึกหน่อยว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ โอ้ คนคนนี้อาจจะเกิดในราศีพิจิกด้วยก็ได้นะคะไพ่โชว์ไม่ได้เลย อืม โอเคพฤษภกันมังกร นะบางผู้บางคนอาจจะเกิดพฤษภกันมังกรนะคะแล้วก็พิจิก ธนูโอเค เออโบเห็นถึงคนที่สิ่งที่เขาคิดกับคุณเขาเขาเขามีช้อยแหละเออเขาเขามองว่าคุณคือตัวเลือก หนึ่งในชีวิตเขาอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด นะ เขามองว่าคุณแบบเกินเอื้อมอ่ะเออเกินเอื้อมเกินเอื้อมเพราะว่าคุณบางผู้บางคนเนี่ย ที่เข้ามาฟังเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่ คุณเป็นคนที่สวยหล่อดูดี มีคนติดตามเยอะ มีคนให้ความสำคัญในชีวิตเยอะ บางผู้บางคนส่วนใหญ่เป็นยูทูบเบอร์ เป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker เป็น influ ทำงานที่แบบว่าจะต้องแบบอัปเดตตัวเองอยู่ตลอดเวลาบนโลกโซเชียลมีเดียแล้วทำให้มีคนสนใจในตัวคุณเยอะเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่คุณยังไม่ได้เปิดรับใคร นะคะก็ยังไม่ได้เปิดรับใครแต่สิ่งที่เขามองมาที่คุณก็คือแบบ เขาเขารู้สึกว่าคุณคือตัวเลือกที่ดีที่สุดนะแล้วก็เกินเอื้อมด้วย เขาอยากมีคุณในชีวิตนะคะเขาอยากมีคุณในชีวิตเขาอยากคุยกับคุณให้เป็นเรื่องเป็นราวเขาอยากทำงานในความสัมพันธ์อยากคุยกับคุณให้มันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะแต่ก็ติดอยู่ตรงที่ว่า เหมือนคุณเองก็ยังยังไม่เปิดรับอะไรหรือเปล่าเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาว่า เขาเขามองว่าคุณคือตัวเลือกคือช้อยที่ดีที่สุดนะ ก็อยากทำงานในความสัมพันธ์นั่นแหละอยากคุยด้วยอยากอะไรด้วยแต่แบบเออนั่นแหละอย่างที่โบบอกนะทีนี้ไหนขอดูข้อความด่วนถึงคุณหน่อยค่ะ คนคนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะข้อความด่วนถึงคุณหน่อยค่ะข้อความด่วนถึงคุณหน่อยนะคะ ว้าวไพ่ บางผู้บางคนคุณอาจจะเกิดในราศีกันนะ คุณหรือเขาอาจจะเกิดในราศีกันนะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะโอ้ยตายแล้ว <laughs> ระดับไปที่ราศีกันนะคะดูเหมือนกับว่าอันนี้อันนี้ต้องบอกแบบนี้เลยนะว่าตัวเขาเองอะค่ะค่อนข้างที่จะ มองคุณในในที่ดีเลยแหละเออนะคุณ คุณคุณคุณดีที่สุดในสายตาเขาอะเออแต่ตอนนี้ไพ่เปิดมาคือแบบมันสวยอะอะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะข้อความด่วนถึงคุณคืออะไรคะนะฟังไปพร้อมๆกันเลยนะ คุณ คุณรู้ไหมว่าทุกครั้งที่ คุณขยับ ตัวหรือทำอะไร action อะไรต่างๆ หรือทำอะไรก็ตามที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ของคุณนะคุณดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะ แล้วเราเองก็อยากจะ อยากจะ อยากจะพูดอะไรบางอย่างกับคุณเหมือนกันว่า สิ่งที่มันเป็นตัวคุณนะมันทำให้เรารู้สึกขัดแย้งกับตัวเองมากๆเลย เราเป็นคนที่จริงๆแล้วเราเป็นคนง่ายๆสบายๆนะ แต่พอเรามาเจอเธอแล้วเรารู้สึกแบบว่า พอเรามาเจอคุณแล้วเรารู้สึกว่าเราเกร็งอะเราเกร็งไปหมดเลยอะไม่เป็นตัวเองเลยอะ อืม แล้วเราก็อยากได้คุณคุณมาอยู่ในชีวิตด้วยนะ แต่ก็เห็นคุณใช้ชีวิตได้ดีอะเราก็ไม่อยากจะ ไป <laughs> เป็นภาระในชีวิตคุณเลยอะ จริงๆแล้วว่าเราคิดนะว่าเราจะขอ สถานะกับคุณ อยากจะขอ พูดความรู้สึกพูดความในใจกับคุณตอนนี้เลยอะว่า เรา เราลองมาคบกันไหม เราลองมา ศึกษากันไหม เราลองมาเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นคนที่ เป็นคนที่พิเศษต่อกันไหมนะ เราเองก็ น่าจะรู้จักกันมาในระดับหนึ่งแล้วก็อยากจะศึกษาต่อ อยากจะดูดูใจต่อ อยากรู้เหมือนกันว่า ต่อไปเนี้ย เราทั้งคู่อ่ะ จะ จะเป็นยังไงถ้าแบบ เราได้สนิทกัน ได้ ไปไหนมาไหนด้วยกัน ได้ทำอะไรร่วมกัน อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นโมเมนต์ยังไง ก็อยากให้เธอเปิดใจนะ เธอลองเปิดใจทำงานในความสัมพันธ์กับเราดูได้นะ อดทนกับเรานิดนึง เนาะ โอ๊ยทำไมไพ่มันน่ารักจังเลยอ่ะ เขาเห็นคุณเป็นคนที่ perfect มากเลยนะ โบเหมือนโบพูดไวไหม คือแบบไพ่มันดีอ่ะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะนะ ไพ่มันดี ไพ่มันดี สิ่งที่เขาแบบอยากบอกกับคุณน่ะ คือบอกได้ชัดเจนว่าคุณเหมือนแบบว่า เป็นทรงแบบ คือไพ่ราศีกันขึ้นเยอะมากเลยเนี่ย Queen Queen เหรียญก็เป็น energy ของคนราศีกัน เอ่อ The Empress ก็ energy ของคนที่เกิดราศีกัน นะเก้าเหรียญก็ energy คนเกิดราศีกันนะ แสดงว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบว่าเป๊ะทุกเรื่อง เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป๊ะทุกเรื่อง เป็นคนใส่ใจรายละเอียด เป็นคนที่เป็นมนุษย์แม่ มนุษย์พ่อได้เลยนะ มนุษย์ป้า มนุษย์ลุง มนุษย์พี่อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนที่มีดูมี power ค่ะในสายตาเขา เวลาเขาจะทำอะไร เขาจะพูดอะไรก็ดูแบบต้องระวังอะต้องระวังแล้วต้องรู้สึกเกรงใจอะและการที่เขาจะ take action ในลักษณะของของการเข้าหาคุณอะเหมือนต้องขออนุญาตคุณก่อนนะเออเหมือนต้องขออนุญาตคุณก่อนน้องคู่บางคนมามองว่าอาจจะอายุน้อยกว่าคุณด้วยไหมอะไหนขอดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยได้ไหมว่า ต่อไปมันจะเป็นยังไงอะถ้าสมมติว่าเขา เขามาพูดแบบนี้กับคุณแล้วว่าต่อไปจะเป็นยังไงอะถ้า คุณรู้แล้วแหละเนาะคุณรู้แล้วแหละนะว่ามันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยนะ มันจะเป็นยังไง มันจะมีการชัดเจนเกิดขึ้นจะมีความนี่ แสดงว่าคุณ confirm ด้วยคุณกับเขาจะได้เป็นเป็นคนที่สนิทเป็นคนที่ เออเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ในอยู่ใน ความสัมพันธ์ที่มันมัน healthy อ่ะเออ healthy relationship คือมันแบบ ดูเหมือนกับว่าคุณน่ะเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นคนที่ดีที่สุดเป็นคนที่แบบว่ารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมันมันอบอุ่นอ่ะมันสบายใจอ่ะเออแล้วคุณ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 รู้ไหมว่าเขาจะ happy มากเลยเมื่อคุณรับข้อเสนอข้อตกลงหรือรับว่ารับว่าเขาเป็นเป็นคนที่สำคัญในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคือยังไงอ่ะมันมันมีความถูกต้องในความสัมพันธ์เกิดขึ้นอยู่แล้วมันมีความชัดเจนในความสัมพันธ์เกิดขึ้นอยู่แล้วตัวเขาเองอ่ะคิดมานานแล้วว่าเขาจะพูดคำนี้แล้วจนเขาได้เดินออกจากออกจากความรู้สึกของเขาอ่ะแล้วเขาเขาได้มาพูดได้มาสื่อสารกับคุณแล้วเขาจะรู้สึกว่าโอ้สบายใจจังเลยทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำและมันมันได้และมันสำเร็จและอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มองว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะไหนขอดูไพ่ใต้สำรับหน่อยเป็นยังไง ไพ่ใต้สำ สิบถ้วยคุณกับเขามีแนวโน้มในความสัมพันธ์ในลักษณะของคนที่เป็นคู่กันด้วยนะมี energy ของความเป็นคู่ชีวิตกันนะเอออันนี้ต้องบอกแบบนี้เลยนะคู่ก็ชูคู่ชีวิตเลยอ่ะเพราะว่าไพ่มันขึ้นสิบถ้วยอ่ะคุณกับเขาอ่ะคิดตรงกันถ้าวันนี้คุณกับเขาอ่ะยังไม่ได้พูดบอกความรู้สึกกันรีบพูดรีบบอกเลยนะคะถ้าเกิดว่าเขามาบอกกับคุณแบบนี้คุณอย่ารีบปฏิเสธเลยนะเปิดใจที่จะรับเขาศึกษากับเขาคุยกับเขาได้นะคะดูกับดูว่าเขาดูดูดูเป็นคนแบบน่ารักอ่ะดูเป็นคนตรงๆดูเป็นคนแบบเรียวๆดีเนาะดูเป็นคนเรียวๆดูดีแล้วแบบว่าเออเขาอาจจะเพิ่งแบบเลิกกับแฟนมาหรืออะไรใดๆมาเขาก็เลยแบบไม่กล้าพูดกับคุณก็ได้หรือเขาอาจจะแบบติดอยู่ในความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งแล้วไม่กล้าพูดกับคุณก็ได้เพราะกลัวว่าเอ้ยคุณจะไม่โอเคกับเขาไม่คุยกับเขาต่ออะไรอย่างเงี้ยถ้ารู้ว่าเขามีแฟนหรือว่ารู้ว่าเขาเพิ่งเลิกกับแฟนหรือว่ารู้ว่าเขาแบบเออถ้าเกิดว่าไปสืบสาวราวเรื่องมาว่ายังยังแบบเออเพิ่งเลิกกันกับแฟนแล้วแบบว่ายังเลิกไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวแบบคุณจะไม่สนิทใจก็เลยไม่กล้าที่จะขอสถานะไม่กล้าที่จะไปต่อไม่กล้าที่จะให้ความสำคัญในเอ่อในในสถานะอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ ก็ตามนี้เลยนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องราวของใครก็ไม่รู้นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของคุณมันจะเป็นเรื่องของคุณตั้งแต่ตั้งแต่ทีแรกเลยนะคะใครที่ต้องการดูเป็นการส่วนตัวนะคะแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาแล้วบอกว่ามาจากคลิปนี้นะเพื่อพลังงานในส่วนนี้มันเป็นของคุณนะเช็คโดยการใช้ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะของคุณและของเขามาดูพร้อมๆกันมาเปิดดูพร้อมๆกันว่าเป็น energy ของคู่หรือเปล่าเพราะว่าหน้าไพ่ชุดนี้มันเป็นภาพรวมเนาะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะมีความรักที่ดีๆกันนะคะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบายค่ะ